กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยะลา มุ่งมั่นบูรณาการ ประสานงานเป็นเลิศ เชิดชูคุณธรรม ผู้นำความมั่นคง ดำรงความสามัคคี ดำเนินงานตามแผนยุทธศาสตร์ของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ปฏิบัติงานตามกรอบอำนาจหน้าที่ โดยมีภารกิจและโครงสร้างการจัด เป็นกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดประเภทที่ 1 เป็นพื้นที่ของจังหวัดที่มีปัญหาความมั่นคง เป็นหน่วยขึ้นตรงกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า รับผิดชอบพื้นที่ 8 อำเภอ 58 ตำบล 380 หมู่บ้าน มีภารกิจวางแผนอำนวยการประสานงานเพื่อบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาความมั่นคง และงานด้านการพัฒนา โดยร่วมบูรณาการกับหน่วยงานในพื้นที่ดำเนินงานของหน่วยตามกรอบที่กำหนด เพื่อรองรับต่อภัยความมั่นคง 5 ด้าน ตามภารกิจของศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 1-5 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรดังนี้ ศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 1 รับผิดชอบงานด้านความมั่นคงแห่งรัฐ เสริมสร้างความมั่นคงสถาบันหลักของชาติ ปลูกจิตสำนึกการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ติดตามความคืบหน้าโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เผยแพร่หลักการทรงงาน เสริมสร้างความปรองดองสมานฉันท์ ศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 2 รับผิดชอบงานด้านความมั่นคงทางสังคม เตรียมความพร้อมเผชิญภัยคุกคามที่มีผลกระทบต่อความมั่นคงทางสังคม บูรณาการร่วมกับหน่วยงานในประชาคมข่าวกรอง จัดระเบียบสังคม และการปฏิบัติตามกฎหมายอย่างจริงจังและเป็นธรรม ศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 3 รับผิดชอบงานด้านความมั่นคงแบบพิเศษ ตรวจสอบการก่อการร้ายและอาชญากรรมข้ามชาติ ศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 4 รับผิดชอบงานด้านความมั่นคงทางทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม พลังงาน และอาหาร ร่วมประเมินสถานการณ์และแก้ไขปัญหา สร้างจิตสำนึกในการปกป้องผืนป่า ส่งเสริมการอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างยั่งยืน การบูรณาการงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 5 รับผิดชอบงานด้านความมั่นคงเฉพาะพื้นที่ มุ่งเน้นการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับกำลังประจำถิ่น กำลังภาคประชาชน เพื่อเสริมกำลังหลัก ป้องกันการก่อเหตุ อีกทั้งร่วมบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการดำเนินงานของสำนักนโยบายและยุทธศาสตร์ความมั่นคง กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ภายใต้การอำนวยการของนายใจสิทธิ์ พานิชพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยะลา มอบหมายพันเอกทินเรือนโต รองผู้อำนวยการสำนักงานปฏิบัติภารกิจรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดมณฑลฐานบกที่ 46 ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยะลาฝ่ายทหารดำเนินโครงการกำกับติดตามและประเมินผล แผนตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน ประจำปีงบประมาณ 2563 ในการวิเคราะห์ภัยคุกคามและพื้นที่เสี่ยง รวมทั้งกลุ่มเป้าหมายที่ได้รับผลกระทบ และการสร้างระบบการแจ้งเตือนของภัยคุกคามในแต่ละด้าน ตามกรอบวัตถุประสงค์ของโครงการ ภายในพื้นที่รับผิดชอบต่อภัยคุกคาม 5 ด้านที่สำคัญตามลำดับได้แก่ ด้านการเสริมสร้างความมั่นคงของสถาบันหลักของชาติ ด้านการแก้ไขปัญหายาเสพติด ด้านการสร้างความยั่งยืนฐานทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมและวัฒนธรรมท้องถิ่น ด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหาความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย หมายรวมถึงโรคระบาดในสถานการณ์ปัจจุบัน ผ่านการประสานงานดำเนินกิจกรรมของคณะทำงานโครงการกำกับติดตามและประเมินผล แผนตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน ตามคำสั่งของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยะลาจำนวน 4 คณะทำงาน ลงพื้นที่จัดทำโครงการพร้อมกันทั้ง 4 คณะ เพื่อให้การดำเนินโครงการในพื้นที่รับผิดชอบในประเด็นภัยคุกคามทั้ง 5 ด้าน ในการจัดกิจกรรม 4 กิจกรรมหลักอันได้แก่ กิจกรรมเสริมสร้างความตระหนักรู้ ความเข้าใจ และการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน โดยการจัดการประชุมแกนนำมวลชนที่มีอยู่ของทุกส่วนราชการในพื้นที่ เพื่อกำหนดแนวทางการมีส่วนร่วมของมวลชน ประชาสัมพันธ์เสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ และสร้างภูมิคุ้มกันในการป้องกันและแก้ไขปัญหาความมั่นคงในพื้นที่ ตำบลโกตาบารู อำเภอรามัน ตำบลบันนังสตา อำเภอบันนังสตา ตำบลยะหา อำเภอยะหา และตำบลธานโต อำเภอธานโต อีกทั้งร่วมกับมวลชนในพื้นที่ดำเนินการพัฒนาและบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ศาสนสถาน2พื้นที่ ภายในบริเวณวัดเมืองยะลา ถนนเวรุวัน ตำบลสเต็ง อำเภอเมืองยะลา จังหวัดยะลา และภายในบริเวณมัสยิดอัสซาลาฟี ตำบลสเต็ง อำเภอเมือง จังหวัดยะลา อีกทั้งพัฒนาและบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ สถานศึกษาเพื่อเตรียมความพร้อมในห่วงก่อนเปิดภาคเรียนของบุตรหลานจำนวน 4 พื้นที่ได้แก่ ภายในโรงเรียนบ้านโกตาบารู หมู่ที่ 1 ตำบลโกตาบารู อำเภอรามัน จังหวัดยะลา โรงเรียนบันนังสตา อินทรฉัตรมิตรภาพที่ 200 ที่ระลึก สรอ หมู่ที่ 2 ตำบลบันนังสตา อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลา โรงเรียนบ้านยะหา หมู่ที่ 2 ตำบลยะหา อำเภอยะหา จังหวัดยะลา และโรงเรียนบ้านนิคมสร้างตนเองทานโต หมู่ที่ 1 ตำบลตานโต อำเภอตานโต จังหวัดยะลา ผลการปฏิบัติได้รับความร่วมมือจากมวลชน และดำเนินการเป็นไปด้วยความเรียบร้อย กิจกรรมการแจ้งเตือนและประเมินแนวโน้มภัยคุกคามด้านความมั่นคง โดยจัดการประชุมเพื่อร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการวิเคราะห์ภัยคุกคามและพื้นที่เสี่ยง รวมทั้งกลุ่มเป้าหมายที่ได้รับผลกระทบ และการสร้างระบบการแจ้งเตือนของภัยคุกคามในแต่ละด้าน ทั้งในระดับจังหวัดและระดับอำเภอ ทั้ง 8 อำเภอ ซึ่งดำเนินการจัดประชุมพร้อมกันผ่านคณะทำงานชุดที่ 1 ถึงชุดที่ 4 โดยการแบ่งมอบพื้นที่รับผิดชอบคณะทำงานละ 2 อำเภอ ดำเนินการในวันที่ 18 และ 19 มิถุนายน 2563 ได้แก่ คณะทำงานชุดที่ 1 จัดประชุมณห้องประชุมอำเภอเบตงและห้องประชุมอำเภอตานโต คณะทำงานชุดที่ 2 จัดประชุมณห้องประชุมอำเภอบันนังสตาและห้องประชุมอำเภอกรงปีนัง คณะทำงานชุดที่ 3 จัดประชุมณห้องประชุมอำเภอยะหาและห้องประชุมอำเภอกาบัง คณะทำงานชุดที่ 4 จัดประชุมณห้องประชุมอำเภอเมืองยะลาและห้องประชุมอำเภอรามัน อีกทั้งดำเนินการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อจัดทำประมาณการภัยคุกคามและระบบการแจ้งเตือนของภัยคุกคาม 5 ด้าน ระดับจังหวัดและระดับอำเภอ โดยแบ่งกลุ่มในการวิเคราะห์ภัยคุกคามออกเป็นกลุ่มภัย 5 ด้าน หลังจากลงพื้นที่ระดับตำบลเป้าหมาย เพื่อตรวจสอบและประเมินสภาพแวดล้อม ข้อเท็จจริง ประกอบการวิเคราะห์ภัยคุกคามและพื้นที่เสี่ยงอำเภอละ 2 พื้นที่ทั้ง 8 อำเภอ พร้อมทั้งได้มอบถุงยังชีพให้กับผู้ป่วยติดเตียง และผู้ยากไร้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในการบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นอำเภอละ 20 ชุด รวม 160 ชุด อีกทั้งนำรถแห่ประชาสัมพันธ์ สร้างความรับรู้และระวังป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 และมอบแผ่นพับ หน้ากากผ้า พร้อมเจลแอลกอฮอล์ต่อประชาชนในพื้นที่ตลาด และชุมชนทั้ง 8 อำเภอ ได้รับทราบอีกทางหนึ่งอีกด้วย กิจกรรมการวางแผนและอำนวยการ โดยการจัดประชุมส่วนราชการเพื่อชี้แจงบทบาทของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรตามยุทธศาสตร์ชาติ เพื่อให้เกิดการทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ และจัดประชุมเพื่อประสานส่วนราชการในจังหวัดถึงความพร้อม และจัดทำแผนปฏิบัติการรองรับภัยคุกคามความมั่นคงของจังหวัด อีกทั้งบูรณาการส่วนราชการดำเนินการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุในพื้นที่ทำแผนการรักษาความปลอดภัยเขตเมืองเศรษฐกิจ และแผนการรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน เพื่อรวบรวมสรุปเป็นฐานข้อมูลปรับปรุงแผนปฏิบัติการรองรับภัยคุกคามความมั่นคงของจังหวัดให้ทันสมัย กิจกรรมติดตามและประเมินผล โดยการลงพื้นที่เป้าหมายเพื่อติดตามตรวจสอบและประเมินการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการด้านต่างๆ ซึ่งดำเนินการประชุมชี้แจงและประสานเพื่อเตรียมการปฏิบัติกับผู้นำชุมชนและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเพื่อรับทราบปัญหา ข้อขัดข้อง และข้อเสนอแนะในการดำเนินการแผนงานโครงการที่รองรับแผนปฏิบัติการด้านความมั่นคงในพื้นที่เป้าหมายจำนวน 12 ครั้ง และลงพื้นที่เพื่อติดตามตรวจสอบและประเมินการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการแผนงานโครงการภายในพื้นที่เป้าหมายความมั่นคงในระดับตำบล พื้นที่รับผิดชอบ ชุดคุ้มครองตำบลเป้าหมาย โดยดำเนินการอำเภอละ 2 พื้นที่รวม 15 ครั้ง และจัดประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อสรุปผลการติดตามและประเมินผล และร่วมกันหาแนวทางการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นจำนวน 3 ครั้ง เพื่อนำข้อสรุปผลการปฏิบัติจัดทำเป็นข้อมูลไว้เป็นฐานข้อมูลในการดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยต่อไป อีกทั้งได้จัดทำสรุปผลการปฏิบัติงานในการดำเนินการเป็นรูปเล่มจำนวน 200 กว่าแผ่นนำเข้าสู่ระบบออนไลน์ผ่านการสแกน QR Code ไว้เป็นสื่อฐานข้อมูลต่อไป ซึ่งทั้งนี้กองในการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยะลาจะมุ่งมั่นบูรณาการทุกภาคส่วนนำความมั่นคงสู่พื้นที่ดังคำขวัญที่ว่าใต้สุดสยามเมืองงามชายแดนด้วยวิสัยทัศน์ประจำจังหวัดคุณภาพชีวิตมั่นคงเกษตรมั่งคั่งต้องเที่ยวยั่งยืนตอบสนองนโยบายกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรสืบต่อไป